เดียร์น่า ฟลีโป โชว์รูปติดพาสปอร์ตฝรั่งเศสทำชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นเลย เดียร์น่า ฟลีโปโชว์ภาพติดพาสปอร์ตสัญชาติฝรั่งเศสทำชาวเน็ตตะลึงไปเลยสวยตรงปกมาก นางเอกสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเดียร์น่า ฟลีโปต้องบอกว่าเธอสวยขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆ และเธอเป็นอีกหนึ่งสาวที่รักการเดินทางและรักการท่องเที่ยวมากๆ หากใครติดตามไลฟ์สไตล์องเดียน่าจะเห็นว่าบางครั้งเธอเดินทางไปคนเดียวและเช็คอินตามสถานที่ต่างๆคนเดียวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง ก่อนหน้านี้เดียน่าเดินทางไปฝรั่งเศสคนเดียวเพื่อเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเติมโดยเธอเลือกพักเมืองร้อนบรรยากาศติดริมทะเลต้องบอกว่าทริปนั้นเดียน่าทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับอีกด้วย เพราะเดินทางไปฝรั่งเศสบ่อยเพื่อไปเยี่ยมคุณพ่อและครอบครัวญาติๆที่ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดเดียน่าได้ลงภาพการไปต่ออายุหนังสือเดินทางสัญชาติฝรั่งเศสที่สถานทูตฝรั่งเศสกับคุณแม่ และเธอได้โชว์ภาพติดพาสปอร์ตที่ต้องบอกว่าทำชาวเน็ตตะลึงไปเบาๆคอมเมนต์กันสนั่นถึงความสวยพร้อมๆกับกดไลค์ให้รัวๆ ความสวยที่ตรงปกมากๆ